ใส่ปลาทู เป็นชิ้นชิ้น้
โอ
แม่กินได้ไหม
ที่ทำอะไรเมี่ยงปลาทูใช่ไหม
เมี่ยงปลาทูแม่อยากกินเมี่ยง
โอ้กลิ่นหอมฟุ้งเลยเนี่ย พี่ไปเดินตลาดแต่เช้านะเนี่ยโอ
โหให้ญ่ไปไหมแม่
กินน่ารักโอ้กินใหญ่เลยอืมหอมกรอบเลย
กินได้ไหม
อ่าเมี่ยงปลาทู
อ่ำ
ขั้นตอนก็
โอ้ย
ทำไม่ไม่ทำไม่ยากไม่ง่าย
ไม่ง่ายเอ้ยไม่ยาก
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
คนไทยทำได้ทุกคน
เออ แต่ต้องปลาทูแม่กองอ่ะต้องปลาทูคอหักถึงจะอร่อย
นี่แหละปลาทูแม่กลอง
ปลาทูแม่กอง ต้องทอดให้กรอบ
แม่อร่อยไหมแม่
อร่อยป่ะดูสิโอ้ดูปลาทูตัวใหญ่หรือเปล่า อืมตัวโตโต โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยดูสิเนี่ยตัวใหญ่บอกอ้วนๆเลยเนี่ย
อร่อยไหมแม่ กินอย่างเดียวเลย
แหมกินปลาทูหอมจนไอเลยนะ ต้องมีน้ำจิ้มด้วยนะ มะนาวพริก
คนไทยทุกคน ทำเป็น
เออผักหาไม่ยากแต่เดินเหนื่อยหน่อย
ไม่ต้องใส่เยอะเนาะใส่แค่นี้นะ
อืมมีผักแล้วนะเมี่ยงปลาทู วุ้นเส้นเอ้ยไม่ใช่เส้นหมี่เส้นหมี่
ไม่ใช่ ใช้เส้นหมี่
อ่ะเส้นหมี่ยี่ห้ออะไรก็ได้
นี่
แช่น้ำให้มันนิ่มแล้วกัน
ไว้ต้องเอาไปลวกด้วยไม่ใช่แช่นะ
ต้องต้องต้อง ต้องลวกด้วยใช่ไหม
ลวก
อ๋อต้องลวกให้มันนิ่มโดยแช่อย่างเดียวไม่ได้โอ้แม่
แช่เสร็จแล้วก็ไปลวก
โอ้มาลวกอืม
ลวกเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะเออ
อ๋อ รสชาติ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างอร่อยโอ้พยักหน้าละ
อร่อย โอ้เมื่อเช้าผัดพาสต้าอร่อยไหม
เส้นพาสต้า
อร่อย
อร่อยอีก อืมกินพาสต้า
ลูกสาวแม่เก่งเนาะ
พาสต้ากินมาต่อเดี๋ยวเมี่ยงปลาทู อืมผักไม่ใช่ผักหลายอย่างนะ ถ้าผักกาดหอม
ผักกาดขาว
ผักกาด ผักกาดขาว
ใบ
เป็นโหระพาเด้อ
โหระพาแค่นี้แหละ
แต่แม่กินเองเดี๋ยวก้างมันจะติดคอ
แค่นี้ก็กินได้แล้ว แม่เขาอยากกินเมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูกินเสร็จนอนต่อแล้วก็กินยา เออ
กินเสร็จแน่นอนค่ะ
วันนี้เจริญอาหารแน่นอนได้เยอะนะ ชิ้นตัวโตชิ้นตัวโต โอ้โหต้องป้อนไม่งั้นไม่ได้
เส้นหมี่ไม่ต้องเยอะเนาะ
ต้องพอดี ไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยว
เส้นมีกินมากก็อ้วนดิเพราะมันเป็นแป้งแต่กินผักเยอะไม่เป็นไรมันเป็น วิตามินกากใยเยอะขับถ่ายดี ปลากินเยอะเขากินแล้วจะฉลาด แต่แม่กินเองก้างไปติดคอไปหรอก แม่ไปมองกล้องเลยมองกล้องเลยเด้โอ้โหมองกล้องเลยเด้ อืม กล้องไม่ค่อยจะมองเลยอืมกินตุ้ยตุ้ยแทงต้องอร่อย
อ่า
ผม
เขาชอบกินเขาชอบกิน
เออพ่อแม่มันกินอะไรกินยากอยู่แล้วล่ะ แต่ของอร่อยกินไม่บ่น
เดี๋ยวลองกินดิข้างในลองกินหน่อยนะ
เออ มันกินแข่งกับแม่เด้ ใครจะกินได้อร่อยกว่ากันเนี่ย
อ๋อเป็น
อืม เป็นไงบ้างอ่ะ โอ้แย่งแม่กินแม่หยิบไหมเนี่ย
โอ้มีตั้งเยอะทำไมแม่จะไม่อิ่ม
เรื่องเยอะ อิ่มไหมเนี่ย แม่อิ่มยัง
เพิ่งกินจะอิ่มอะไรล่ะ
อะไรกินเมื่อกี้กินพาสต้า
มา
กินแล้วว่าจะกิน
อย่ากินให้แม่กินโอ้ชอบชอบ
ให้แม่กินกับโอ อืมป้อนยายโอ้โหกินหลายคำวะเนี่ย รสชาติเป็นไงแม่แม่ได้บอกหน่อยดิ เป็นไงอร่อยไหมรสชาติ
ยกสองมือดิ ทำอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวสองมือดิ
อ
โอ้อร่อย
ร่อยอ่ะ
โอ้อร่อยไม่พูดไม่อยากกินตุ้ยตุ้ยเลย
น้องแอนทำให้แม่กินกับไปซื้อไหนอร่อยกว่ากัน
อืมทำเองถูกกว่า
ถามว่าอร่อยไม่ใช่ว่าถูกกว่า
อ่าซื้อกินทำเองนะอร่อยกว่ากัน
อยาก
เงียบไม่พูด
จะลองกิน
อืมไม่สนใจใครกินอย่างเดียว อืม